มามาแวะฟังผมแป๊บวันนี้นะครับผมจะมาถ่ายพยาธิแม่วัวก่อนคลอดหนึ่งเดือนนะครับจะถ่ายไปเพื่ออะไรแล้วใช้ยาตัวไหนถ่ายเดี๋ยวเข้าไปชมผมนะครับผม ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆของปิยพงษ์ฟาร์มด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเกลือแร่ Boslic white นะเกลือแร่ไทยมาตรฐานโลกเกลือแร่ที่ผมเลือกใช้มากว่า สิบเจ็ด ปี พี เอฟ Allmix Premix นะฮะ Premix คุณภาพบำรุงระบบสืบพันธุ์กับสัตว์วัยป้องกันรกค้างเตรียมตัววัวสาวก่อนเป็นแม่พันธุ์ Virogreen Cattle นะฮะสารเสริมสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันได้ทั้งเชื้อไวรัสและแบคทีเรียโดยเฉพาะปากเท้าเปื่อยและ lumpy skin สวัสดีครับก็มาพบกับรายการใหม่ของผมนะฮะมามาแวะฟังผมแป๊บนะครับผมวันนี้ผมจะมาถ่ายพยาธิแม่วัวก่อนคลอดนะฮะวัวสำหรับวัวตัวนี้นะฮะเป็นแม่วัวตัวรับนะครับที่ผมฝากตัวอ่อนเข้าไปนะฮะอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าเขาจะครบกำหนดคลอดนะครับผมเลยมาทำการถ่ายพยาธินะครับผมทำไมเราถึงต้องถ่ายพยาธิแม่วัวก่อนที่เขาจะคลอดนะครับเพื่อที่จะให้ลูกวัวนะฮะที่จะคลอดออกมานะฮะไม่มีพยาธิในตัวเขานะฮะโดยการถ่ายพยาธิที่ตัวแม่วัวเลยนะฮะยาถ่ายพยาธิก็จะไม่เป็นอันตรายต่อลูกวัวนะครับก็จะได้ประโยชน์ทั้งแม่วัวและลูกวัวที่จะคลอดออกมาอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านะครับผมก็จะทำให้ลูกวัวปลอดพยาธินะครับผมไป ก่อนที่จะไปถ่ายพยาธิแม่วัวนมตัวนี้นะครับผมก็จะต้องทำการชั่งน้ำหนักก่อนฮะเพื่อที่จะรู้ว่าวัวนมตัวนี้น้ำหนักเท่าไหร่แล้วก็จะกรอกยาให้ตรงกับปริมาณโดสที่ต้องการใช้เป็นหลักนะครับไม่ให้เกินหรือขาดนะครับผมไปชั่งน้ำหนักแม่วัวนมกันก่อนเลยครับน้ำหนักที่ชั่งได้ในวันนี้นะครับผมก็คือห้าร้อยเจ็ดกิโลกรัมนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาเข้าซองเพื่อทำการถ่ายพยาธิแล้วไปดูกันว่ายาที่ผมใช้จะมียาตัวไหนบ้างนะฮะยาที่ผมแนะนำจะให้ใช้ในการถ่ายพยาธิแม่วัวก่อนคลอดนะฮะก็จะมีสองตัวนะฮะตัวแรกก็ตัวนี้ครับ Ivomec F นะครับผมตัวที่สองก็คือตัวนี้ฮะ Abentel นะครับแต่วันนี้ที่ผมเลือกใช้ก็คือเลือกใช้ Abentel ตัวนี้นะครับผมปริมาณยาที่ใช้นะครับก็คือสิบมิลลิลิตรต่อน้ำหนักตัวหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะครับผมเพราะฉะนั้นวัวตัวนี้น้ำหนักห้าร้อยเจ็ดกิโลนะครับผมก็จะใช้ยาตัวนี้ Abentel ประมาณห้าสิบเอ็ด ซีซีหรือห้าสิบเอ็ด มิลลิลิตร นะครับผมการเขย่ายานะฮะผมเขย่าไว้เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ดึงใส่ syringe กรอกยานะฮะประมาณห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ดซีซีนะครับผมโอเคครับทำการกรอกยาแม่วัวนะฮะก่อนคลอดหนึ่งเดือนนะฮะสอด syringe กรอกยาไปที่ข้างกระพุ้งแก้มแม่วัวครับแล้วทำการบีบยาใส่เข้าไปครับผมแม่วัวก็จะกลืนยาเข้าไปนะครับผม กลืนยาลงไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ทำการล้างคอนิดนึงนะครับผมโดยใช้น้ำดึงน้ำใส่ syringe กรอกยาเพื่อล้างยาในกระบอก syringe กรอกให้แม่วัวอีกหนึ่งครั้งนะครับผม ครับการกรอกพยาธิแม่วัวก่อนคลอดหนึ่งเดือนประโยชน์ที่ได้รับเลยคือหนึ่งตัวแม่วัวไม่มีพยาธินะครับประโยชน์ที่สองคือลูกวัวที่เกิดมาไม่มีพยาธินะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ในช่องปิยพงษ์ฟาร์มอเมริกันบราห์มันด้วยนะถ้าท่านรักบราห์มันถ้าท่านชอบบราห์มันท่านคือพวกเดียวกันผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับมามาแวะฟังผมแป๊บ